ให้อาจารย์ดูเฮดตอบ
ว่า
ที่ถามว่าการเมืองที่ปัจจุบันเนี่ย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  ที่เป็นการเมืองภายใต้ กฎกติกาที่เป็นอยู่ในบ้านในเมืองเราเนี่ยเรารู้นะ มันเป็นศาสนาไหม เพราะมีผู้รู้บางคนบอกว่า การเมืองเนี่ยมันเป็นฟัรดูกิฟายะห์ เขาบอกอาจารย์เอาให้ชัดสิแล้วตกลงมันเป็นศาสนาหรือเปล่า
เอาอย่างนี้นะ ผมจะไม่พูดเยอะ จริงๆผมเนี่ยชอบชอบ เรื่องของการเมืองเพราะการเมืองเป็นเรื่องของศาสนา การเมืองคือการวางระบบการจัดการ ถ้าอยากเล่นการเมืองเอากุรอานมาตั้งข้างหน้า เอาหะดีษมาถ้าไม่รู้หะดีษกุรอานและอยากเล่นมานั่งเดี๋ยวผมจะสอนให้ คุณจะเล่นการเมืองจะเล่นการเมืองแบบแบบอิสลามคุณรู้ไหมว่านบีน่ะเขาปกครองแบบไหน นั่นน่ะการเมืองไหม หลังจากนบีเสียชีวิตไปแล้วอบูบักรอุมัรอุสมานมาเขาปกครองแบบไหนคุณรู้ไหม นั่นน่ะคือการเมืองวันนี้คุณรู้ไหมว่าคุณมีลูกคุณมีภรรยาคุณจะวางเขายังไงจะให้คนในสังคมเป็นแบบไหนคุณรู้ไหมว่าใครจะต้องทำอะไรในหมู่บ้านของคุณน่ะใครควรจะเป็นอบตใครควรจะเป็นอิหมัมคุณรู้ไหมว่าตำแหน่งนี้ใครควรจะเป็น แล้วตัวคุณเองที่จะเล่นการเมืองน่ะคุณน่ะเป็นใครวันเนี้ย ผมบอกว่าถามใจผมพูดอยู่กับตัวเองแล้วก็คนใกล้ๆบอกเสมอ ถ้าอยากจะทำเล่นการเมืองการเมืองตอนนี้คือใครอะอ้าวเล่นเป็นสสมีตำแหน่งอยู่ มีเป็นสว สข แล้วก็อบตหรือเป็นกำนันใหญ่บ้านเป็นการเมืองนั่นแหละเอาชีวิตจริงทิ้งตำแหน่งเหล่านี้ไปก่อนความเป็นตัวคุณที่เป็นมุสลิมอะ ที่คุณมีอัลลอฮ์และรอซูลใหญ่สุดแล้วในชีวิต มีทางนำที่ไม่มีดุสตูรไม่มีตำราคัมภีร์หรืออะไรอะ กฎหมายใดดีไปกว่ากุรอานและหะดีษอีกแล้วเนี่ย เคยคิดที่จะไปช่วยใครบ้างไหม เคยคิดที่จะรวมกลุ่มแล้วก็สร้างกลุ่มเพื่อการพัฒนาแบบอิสลามบ้างไหมชีวิตจริงไม่เคยช่วยเหลือใครเลยมีแต่จะโกงเสร็จแล้วถึงเวลานี้อยากจะไปนั่งตำแหน่งแสดงความเป็นคนดีใจกว้างโกหกทั้งนั้นเนี่ย เอ้าถามว่านักวิชาการที่ที่ผมอ่านตำรามาเกี่ยวกับเรื่องการเมืองเนี่ยเขาพูดยังไงมีประโยคส่วนหนึ่งที่เชคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์บอกว่า การเมืองอ่ะเล่นได้ ควรที่จะมีกลุ่มคนที่สอดแทรกเข้าไปเพื่อที่จะทำหน้าที่มีได้เขาพูดแค่นี้แหละแต่เข้าไปแล้วเป็นยังไงเนี่ยผมไม่ได้อ่านผมอ่านแค่นี้แต่นักวิชาการเนี่ยนะครับร่วมสมัยหมายถึงว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยอาจจะเสียชีวิตไปก่อนหน้านี้แล้วก็ได้เราเรียกว่านักวิชาการร่วมสมัยเขาบอกว่า หนึ่งถ้าจะเล่นการเมือง การมีส่วนร่วมกับกับการเข้าไปอยู่ในสภาเนี่ยถ้าเข้าไปแล้วนะเข้าไปแล้วไปร่างกฎ ที่ขัดต่อหลักศาสนา ไปออกกฎไปร่างมาตรานั่นเรียกร้องนู่นนี่แล้วก็เห็นพ้องด้วยคนที่เข้าไปอ่ะตกมุรตัด เป็นกาเฟร เข้าไปอยู่แบบนั้นนะไปร่างกฎหมายแล้วก็ขัดต่อหลักการอิสลามไปร่วมเลยนะแล้วก็บอกว่าโหยมันดีมันดีมากกฎนี้ ตกมุรตัดอ้าวก็เข้าไปผมไม่ว่าสองเข้าไปแล้ว ไม่ได้ไปร่างเองหรอกแต่ถึงเวลาต้องยกโหวตยกมือโหวต แล้วก็โหวตให้กับคนผิดโหวตให้กับสิ่งที่เป็นเป็นบาปอันนี้ก็มุรตัดเหมือนกัน นะไปไปเอาสิ่งที่ที่ไม่ใช่อิสลามนะเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เห็นดีกว่าเนี่ยไม่ยอมเอาสิ่งที่ถูกต้องอันนี้ก็มุรตัดเหมือนกันแต่ประเภทที่สามเนี่ย น่าคิด คือเข้าไปแล้วไม่โหวตให้ไม่ช่วยร่างให้แต่จะเข้าไปเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนได้เปลี่ยนนะแต่ในที่สุดก็เปลี่ยนไม่ได้เข้าไปแล้วไม่สามารถเปลี่ยนได้ไหนเราบอกที่ใครเข้าไปเปลี่ยนได้ โหวตก็ไม่โหวตให้ร่างก็ไม่ร่างให้แต่เข้าไปยะซัมเป็นบาป ไม่เห็นมีนักวิชาการคนไหนเขาบอกเข้าไปแล้วได้บุญ อันนั้นนะคือมาตรการของคนที่เข้าไปนักวิชาการก็คิดถามว่าคนบ้านเราในวันเนี้ยคนที่อยากจะไปเป็นผู้นำอ่ะมีอะไรในอัลกุรอานคุณรู้ไหมว่าคุณจะไปนำคนน่ะอัลลอฮ์บอกคุณน่ะทำยังไงบ้างยังไม่รู้อย่าเข้าไปเลย แล้วถ้าจะทำการเมืองแบบอิสลามก็ต้องให้อิสลามใหญ่ ต้องให้รู้ว่าแนวคิดของอิสลามเนี่ยอยู่ได้แล้วก็ไม่ต้องเกรงกลัวใครเพราะนี่คือคำสอนของศาสนาใหญ่สุดแต่ถ้าเรื่องศาสนายังไม่ใหญ่ คุณจะใหญ่ยังไงผมก็วัลลอฮุอาลัมแล้วกันอาจารย์
ก็คงคงชัดเจนนะครับว่า การเมืองอย่างอิสลามก็คืออิสลาม ที่เราทุกคนจะต้องน้อมรับเพราะทุกคำสอนที่มาในอิสลามเนี่ยเราปฏิเสธไม่ได้เศรษฐกิจสังคมการเมืองการปกครองเรื่องอะกีดะห์เรื่องอิบาดะห์ทุกเรื่องที่เป็นคำสอนของอิสลามเราต้องน้อมรับการเมืองอย่างอิสลามเราต้องรับไหมต้องรับ เราปฏิเสธไม่ได้เราแยกไม่ได้แต่ที่เป็นอยู่ปัจจุบันเนี่ยมันไม่ใช่การเมืองอิสลามนะ อย่าเอามาซุกใต้ใต้ใต้อิสลามแล้วก็มาบอกกับพี่น้องว่าเอ้ยมันวาญิบเอ้ยมันฟัดดูเอ้ยอย่าเอาของเถื่อนเอามาซุกให้ทำให้เป็นของถูก เอาละพี่น้องเห็น ดีเห็นงามจะเลือกไม่เลือกจะเลือกอะไรใครเอาว่าไปฮะเอาเป็นเรื่องส่วนตัวแต่อย่าดึงอิสลามให้เกิดความเสื่อมเสียก็แล้วกัน เข้าใจนะครับ พอได้นะ
ครับ
<laughs> ก็นั่งคุยกับอาจารย์อับดุลวาเฮดแต่ว่าเวลาแป๊บหมดละ อืมอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวมีเวทีใหม่โอกาสใหม่เราคงจะได้คุยร่วมกันอีกนะ
อินชาอัลลอฮ์ครับ
หรือ ถ้าได้เป็นปาร์ตี้ลิสต์แล้วคงไม่มีโอกาสมานั่งคุยกับผมแล้วล่ะนะ <laughs> ก็ใช้เวลาเพียงเท่านี้ครับขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรง คุ้มครองพวกเราทุกคนให้ยืนอยู่บนแนวทางแห่งสัจธรรมวะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์